ครับสักครู่นะ หนูเมื่อกี้เป็นน้ำอะไรนะลูก
น้ำน้ำบูรี่
บลูเบอร์รี่
มาแล้วครับ
มาแล้วครับห้าบาทจ้ามาแล้วพี่ห้าบาทนะไม่เป็นไร
มาแล้ว
เพิ่งได้มาวันนี้นี่แหละ
อะไรโค้ก
ที่ไม่เอิญบอกอะเนาะ <laughs> วันหลังก็ได้ไม่เป็นไร
จะหมดแล้วด้วยที่เอามาเด็กดี
ไม่รู้ว่าจะเด็กชอบเนาะ คือรู้ว่าเด็ก อร่อยดี อร่อยเมื่อเช้ากินสีแดงไปแล้วหวานหวาน
โค้กสองห่อนะครับ ผมไม่เกลียดไปเลยเนี่ย
ย่ารับตังค์หน่อย
หนูเพิ่มอีกแค่ห่อเดียวนะ ใช่ปะ เอาสองห่อ เห็นเป็น
อะไรดีพี่ กี่แก้วดีพี่สองแก้วเอาน้ำอะไรบ้างคะสิบบาทสองแก้ว สั่งไว้เลยนะ
เอาอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เขาเลือกให้
เอาหนึ่งโค้กนะ เอาหนึ่งนะ ห่อละเจ็ดบาทครับ เจ็ดบาทหมดเลย
ข้างในบนรถอะไรครับ
สองลูกแล้วป่ะ
ไม่หมด
มันไม่กินหมดเลยอ่ะ
เอาอะไรดี
บีบบีบไปทีดิใกล้หมด
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ยี่สิบบาทเดียว
ไม่นะ
บาท
อืมทำอะไร
มีหลายอย่างกาแฟไมโลโกโก้มีค่ะชาเย็นชาเขียวมีนะคะอันนี้จ่ายก่อนสามแก้วนะคะ
น้ำอะไรน้ำส้มไหม
ตอนสิบบาทค่ะส้มแช่เย็นแก้วใหญ่ก็มีค่ะ
เอาน้ำส้มไหม เอาน้ำส้มให้เด็กแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะเป็นส้มแช่เย็นแก้วใหญ่เลยนะคะ
มา
ส้มแช่เย็นหนึ่ง
มานี่มาหนูนี่
เป็นสิบบาท
ทิ้งขยะได้ค่ะ
นะลูก ค่ะ
กินเยอะน้อง
ขนมต้มสิบบาทนะ
ขอส้มแช่เย็นหนึ่งนะแม่
ขอน้ำส้มให้เด็กก่อนนะ
ได้เลยค่ะ